สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตามช่อง Green Nature ของ ผอ.อ้อ มื้อนี้ตอนเช้าไปเก็บเห็ดมาแล้ว แต่บ่หมานเลย ได้เห็ดอยู่สองสามดอก ได้ขอน้องเขามาแกง บัดยามแลงเฮาก็มาอีกจ้ะ บ่าย 3 ปุ๊บเฮาก็มาปั๊บเลย บ่ายนี้ก็มากับทีมงานเก่า แม่จอย แม่ดา แม่หลีด เห็ดระโงก หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย โชคดีมากเลยตอนเย็นน่ะ ดีใจจัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ดีใจ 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 โอ้โห เชี่ย มันจะไปเลย ฮะ อุ้ย หัก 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 นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยามแลงนี่หมานขนาดเลย เขี่ย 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 เห็นได้ปะ เออ หม่องเดียวนี่จ้อยเป็น เดี๋ยวนะ หม่องเดียวนี่หลายขนาดได้นี่ บ่มีติ จอบเอาเห็ดแบบเงียบๆ ไผถามก็บ่ปาก ไผฮ้องก็ขานค่อยๆ เก็บแล้วก็จั่งฮ้องเขาดังๆ จอย คือบ่เห็นว่าจอยย่างมาในนี่ค่ะ <laughs> เฮาก็ว่าจอยย่างผ่านมาถึง คือ มันเป็นของฉันวันนี้น่ะ เออ รอบนี้เป็นของฉัน เออย่างมานำกันนี่เด้ จอยก็เห็นจอยย่างมาอยู่ เหลือง ใส่แม่ลีด ใส่แม่ลีดเบิ่งดู โอ้ย แม่ลีดก็เจอแล้วเด้อ สองดอกพุ้นแน่ ยามหาเห็ดบ่เห็นก็ชมนกชมไม้ ดอกไม้นี่ก็งามงาม เป็นสีสันของป่าแท้ๆ ได้นี่ค่ะ โอ้ สุดยอดอีหลีนี่ ป่าบ้านโพนแก้ว อย่ามาลักเด้อค่ะเด้อ ให้มันอยู่เป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ ผู้ใดก็ได้ อันนี้เป็นดอกกระเจียวสีขาวจ้ะ กินบ่ได้ได๋ ใช้ประดับตกแต่งได้ แล้วก็ออกหลายหลาย เป็นตาเอาไปปลูกอยู่แถวบ้านเนาะ แต่อย่ามาเอาไปหลายเด้อจ้ะ ให้มันยังอยู่ในป่านี่แหละดีแล้ว มันอุดมสมบูรณ์ ดอกกระเจียวขาว ไข่เห็ด ไข่เห็ด อ้าว ไข่เห็ดเฉยเลย ว้าว มันก็ไม่มีคนมาแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีคนมาเลยเนี่ย ได้เห็ดด้วย มีด มีด เห็นเห็ดดอกใหญ่อะ ทำไมอะ ทำไมฉันโชคดีอย่างเงี้ย อายา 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 เก็บไปหลายรอบก็ไม่เจอ นี่ นี่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย คักแท้ คักแท้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเลย คู่กัน มาคู่กัน ทุกคน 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 เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ด เห็ดดอกบานพาวเวอร์ ใหญ่ขนาดเลย บานใหญ่ บานใหญ่ เว้ย ไปเห็นบ่ นี่เนาะ นี่เนาะ เก็บก่อนเด้อ เก็บก่อนเด้อ โอเค โอ้ย ฮะ ทำไมไม่มีใครเห็นดอกนี้ อ้าว ไม่มีใครเห็นดอกนี้ ดีใจแท้ ดีใจ ดีใจจังเลย โอ้ย เห็นดอกนี้เลย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเมือ เอาเพชรซะก่อน โอ้ย ดอกกะหักมาเลยบ่ได้ โอ้ย สวยงาม สวยงาม แต่ดอกบานๆ เจออีกแล้วทุกคน เจออีกแล้ว โอ้ย แล้วอันนั้นอีกไหม ใช่อันนั้นไหมอ่ะ นี่ เห็นเลย โอ้ ใช่เห็ดไหมนะ บ่แม่นเด้อ อันนี้ว่าแท้ๆ นี่ โอ้ ไข่ใหญ่มาก ดีใจ ทางเดินเลยนะ ไม่มีใครเห็นเนี่ย โอ้ย ไฮไลท์ ไฮไลท์ คักขนาด คักขนาด นี่ก็ได้ โอ้ย ไฮไลท์อย่างแรง เบิ่งดู เบิ่งมือหนู โอ้ ไข่เต็มมือเลย ไข่ใหญ่ขนาด โอ้ ไข่ไดโนเสาร์
นักเลงแม่เสียเราเนี่ยไปแล้ว
มื้อนี้ ผอ.อ้อ หมานหมานเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า หมานหมานมื้อนี้ค่ะ โอ้โห เบิ่งไข่นี่นะ สุดยอดอีหลี คลิปนี้ยามบ่ายเด้อ เป็นคลิปที่
49
มื้อเช้านี่
48
จ้ะ ทีนี้มื้ออื่น 12 มิถุนายน 2565 เป็นวันอาทิตย์ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สิพาเข้าป่าแต่เช้าตี 5 จ้า